ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญกันนะครับไปออกหน่วยบริการเคลื่อนที่นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนฮะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำส่วนราชการในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนนะครับเพิ่นออกหน่วยอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกพระวินัยดีนะครับอยู่ที่บ้านโคกพระหมู่ที่สามตำบลหน้าปาแซงนะครับอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งภายในงานเนี่ยก็มีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับพร้อมทั้งหน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจและกะภาคเอกชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้นะครับ ทั้งนี้นะฮะก็เพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งในบูรณาการให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาเพื่อตอบสนองความต้องการให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนนำหน่วยนะครับบริการของภาครัฐและภาคเอกชนออกให้บริการประชาชนในพื้นที่นะครับโดยก็ได้มีการทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินพิธีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มอบถุงยังชีพและมอบพันธุ์ปลานำนะครับสำหรับการออกหน่วยบริการของหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนต่างๆได้มีการแนะนำและให้คำปรึกษานะครับเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนบ่ว่าสิเป็นการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่การทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่พร้อมทั้งการบริการฉีดวัคซีนเฮ็ดหมันน้องหมาและน้องแมวฟรีนะครับการแนะนำอาชีพพร้อมทั้งรับปรึกษาปัญหาด้านการเกษตรแจกพันธุ์ใหม่นะครับเปิดศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่รับการร้องเรียนจากประชาชนเป็นต้นครับรวมถึงการจำหน่ายสินค้าราคาถูกและสินค้าทางการเกษตรสินค้าโอท็อปของประชาชนในพื้นที่อีกนำนะครับผู้ชมครับโดยพ่อเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้เยี่ยมชมนะฮะการให้บริการประชาชนจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อให้กำลังใจและก็พบปะกับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดครับนอกจากนี้ฮะก่อนเข้าพิธีการนะครับตามโครงการในช่วงเช้าก็ได้มีการจัดเวทีเสวนาปัญหาความต้องการของชุมชน โดยได้เปิดโอกาสให้หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องได้ตอบข้อซักถามกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ที่ได้นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ร้องเรียนนะครับได้นำเสนอในเวทีเสวนาหม่องนี้นำเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันครับ